อุ๊ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอ้า ป่านเหรอ อ้าวว่าไงป่านนี่โทรมาคิดถึงเราอะดิ เราลาออกจากงานแล้วไม่มีคนได้ทะเลาะแล้วใช่ไหม
แล้วนี่คิดหรือยังว่ากลับบ้านไปแล้วจะทำอะไรต่ออ่ะ
ก็ กะว่าจะหาของขายในชุมชนนี่แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีอะดิก็พวกข้อมูลการตลาดก็ไม่มีเงินทุนก็ไม่มีน่าจะ หาข้อมูลไปเรื่อยๆอะป่านงั้นเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวมาเหนื่อยๆกินน้ำตะไคร้เย็นๆกับขนมก่อน แม่ทำเองนะเป็นไงอยู่ที่นู่นสบายดีไหมลูก
ก็เรื่อยๆครับ
อ๋อ
ตอนนี้ผมก็ลาออกจากงานแล้วครับ
แล้วก็ตอนนี้จะทำอะไร
ยังไม่รู้เลยแม่
อ๋อ ก็เดี๋ยวค่อยๆคิดนะลูกนะมาอยู่นี่
โอ้ย ได้กลับมาบ้านสักที เหมือนเดิมเลย ไหนขอดูข้อมูลกรมการพัฒนาชุมชนหน่อยดิว่ามีอะไรบ้าง กรม การพัฒ ไม่เห็นมีข้อมูลไหนน่าสนใจเลย ข้อมูลที่ให้มาก็ไม่ครบ แล้วจะมีข้อมูลของยาพิษบ้างไหมเนี่ย โอ้ย
แกจะทำอะไรขายก็ทำไปเลยแกจะมานั่งค้นหาข้อมูลเก่าๆยายทำไมยายเสียไปนานแล้วนะเขาคงไม่เก็บข้อมูลไว้หรอก
โหแม่ ก็เผื่อเจอข้อมูลอะไรเก่าๆอ่ะ พวกยอดขายพวกพวกการตลาดอะไรพวกเนี้ยเผื่อเราจะเอามาใช้ได้อ่ะแม่ก็ดูดิไอ้ข้อมูลที่ให้มาแต่ละอันเนี่ยยาวเฟ้ยแต่อ่านไม่เข้าใจเลยแม่ อ้าว ปาน
หวัดดีวิทย์เราเห็นว่าเธอกำลังหาข้อมูลอยู่อะ เราส่งลิงก์เว็บไซต์ไปให้เธอนะ ลองเปิดดูสิ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเธอบ้าง
ขอบคุณมากนะปาน เว็บ Nexus เหรอ ไหนคลิกดูดิ อืม แม่ ดูเว็บนี้ดิเข้าใจง่ายกว่าเว็บเมื่อกี้เยอะเลยอะ ไหนลองหาข้อมูลดูสิที่เขาบอกว่าช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภายอดขายประเภทเครื่องดื่มจะต่ำอืมจริงฮะ แต่ก็ยังมีข้อมูลอีกหลายอย่างนะเนี่ย น่าสนใจอะ เฮ้ย เย้แม่ผมเจอแล้วแม่นี่ไงกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่บ้านเราแม่ เฮ้ยแม่ดูนี่ดิ ผลิตภัณฑ์มีตั้งเยอะเลยนะแม่นี่เอาโชคดีนะแม่ เย้ แม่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 ดูนี่ดิ ผมลงทะเบียนสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่บ้านเราแล้วนะครับแม่แล้วก็ ผมก็ไปประชุมมาเรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะอีกอย่างนะครับแม่ผมมีข่าวดีจะบอก คือว่าทุกคนในชุมชนเนี่ยเขาเห็นด้วยกับผมนะครับแม่
ดีเลยเราจะได้มีเงินมาลงทุนต่อไปเราก็เหลือแต่รอผลเงินกู้อย่างเดียวนะลูก
ครับแม่ <laughs> เราจะได้แล้ว แม่ เงินกู้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเข้าแล้วนะแม่ แม่ครับ ทองม้วนไหมครับทองม้วนครับคุณพี่ครับทองม้วนไหมครับ
อ๋อ ขายทองม้วนเหรอคะ
ใช่ครับผม
ขายยังไงคะ
ถุงละห้าสิบบาทครับทำเองกับมือเลยนะครับ
อ๋อ อ่ะอุดหนุนถุงหนึ่ง
ได้เลยครับ
ค่ะ แล้วแล้วอย่างนี้คืออะไรคะ
อันนี้น้ำตาไคร้ครับอันนี้แม่ผมทำเองนะครับ
ค่ะ
หอมหวานสดชื่นครับ
อ๋อ
อันนี้ผมแถมนะครับ
อ๋อ คนก็หล่อนะของก็แถม
<laughs> นี่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะ
ขายดีแล้วนะแม่
เดี๋ยววันนี้เราเราคงขายหมดเนอะ
ขายหมดแน่นอนแม่ผมทำมากับมืออร่อยทุกอย่าง
<laughs> เก่งมากลูก
ประโยชน์จากการใช้ศูนย์ข้อมูลกลางเพื่อการใช้ประโยชน์ในการพัฒนาพื้นที่ ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้สะดวกสบาย ผ่านเว็บไซต์ nexus dot c d d dot go dot th หนึ่ง ชาวบ้านสามารถสืบค้นข้อมูล โอท็อป กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ ข้อมูลผู้ประกอบการ โอท็อป และช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า โอท็อป เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนสนับสนุนในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ในครัวเรือน สอง ชุมชนสามารถนำฐานข้อมูลมาพัฒนาชุมชน เป็นศูนย์จัดการพัฒนาชุมชน พัฒนากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต พัฒนากลุ่มผู้ประกอบการ โอท็อป ในชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนได้ สาม ส่วนราชการสามารถนำฐานข้อมูลที่จำเป็นมาจัดทำแผนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาในชุมชนได้ สี่ การประยุกต์ใช้ สามารถนำฐานข้อมูลการพัฒนาเป็นโปรแกรมประยุกต์ของหน่วยงาน เช่น Big Data คลิกชุมชน ห้า Open Data Government โดยกรมการพัฒนาชุมชนได้เข้าร่วมนโยบายผ่านโครงการพัฒนาระบบบัญชีข้อมูล หรือ Data Catalog เพื่อนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ หรือ Open Data โดยมีสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นเจ้าภาพหลัก ศูนย์ข้อมูลกลางเพื่อการพัฒนาชุมชนยังเป็นฐานข้อมูลกลางขนาดใหญ่ ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและชุมชน รวมทั้งส่วนราชการต่างๆ สามารถเข้าถึงข้อมูลเพื่อนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในชุมชน ภายใต้วิสัยทัศน์ กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง